พยากรณ์อากาศวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคม 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคอีสาน และภาคใต้ ไปดูรายละเอียดกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นมาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่าน ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรง จึงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกเดินเรือในระยะนี้ด้วยนะครับ จากลักษณะอากาศมาดูพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับ จากแผนที่ประเทศไทยจะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่สีเหลือง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะกระจายตัวอยู่ในภาคอีสานตอนบนบางจังหวัด ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกบางจังหวัด รวมไปถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายที่มากับฝนด้วยนะครับ มาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เริ่มที่ภาคเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ พะเยา อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมพัดอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมามาดูพยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้าแบบรายภาค ตั้งแต่วันที่ 14 จนถึง 20 ตุลาคมนี้ เริ่มกันที่ภาคเหนือนะครับ ในช่วงวันที่ 16 ตุลาคม จะมีฝนร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ตุลาคมนี้ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็น โดยจะมีฝนร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะครับ ถัดมามาดูภาคอีสาน มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคอีสานในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ มากันที่ภาคกลาง มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคกลางในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ข้ามฝั่งมาที่ภาคตะวันออก มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร พยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้าของภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคมนี้ จะมีฝนร้อยละ 60 ถึง 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ลงใต้กันไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 7 วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง 60% ถึง 70% ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วงด้วยนะครับ ข้ามฝั่งกันมาที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร มาดูพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ถึง 80% ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ปิดท้ายที่พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วพัดอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ระวังอันตรายที่มากับฝนและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็จะลดต่ำลงเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือมาก่อนเลยครับ และก็ขอให้ ระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะครับ ใส่เสื้อหนาๆ และก็หาผ้าห่มห่มไว้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้กันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ